ศิลปากรบิดามารดอนแดนนี้ เรารักปาชีวี มีน้ำใจไม่สิ้น เป็นสถาบันประธานในการศาสิน เรื่องลือระบือทุกถิ่น ดินแดนแสนจะงามรู้ ถึงอยู่ไกลกันสนามจันทร์กับชาวท่าพระ เราลูกศิลปะ จะรักกันทุกหมู่ ตัวไกลกันแต่ใจผูกพันชื่นชู ลิ่นจันน้อมใจเราอยู่ รู้ค่าแห่งมาลัยงาม
สวัสดีศิลปากร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม หรือเรียกสั้นๆว่าทับแก้ว มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ เป็นพื้นที่จัดการเรียนการสอนที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2509 โดยคณะวิชาแรกที่จัดการเรียนการสอนได้แก่คณะอักษรศาสตร์ ซึ่งจัดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ต่อมาได้เปิดการเรียนการสอนคณะศึกษาศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2513 หลังจากนั้น มหาวิทยาลัยศิลปากรจึงได้ขยายสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอน โดยไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะทางด้านศิลปะ โบราณคดี หรือมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เท่านั้น แต่มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ขยายสาขาวิชาในการจัดการเรียนการสอน สู่สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยเปิดการเรียนการสอนในคณะวิทยาศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2515 และต่อมาได้เปิดการเรียนการสอนในคณะเภสัชศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2526 หลังจากนั้นจึงได้เปิดการเรียนการสอนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2534 เมื่อนักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาศึกษา ณ มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์แห่งนี้ เป็นโอกาสอันดีที่ทุกคนจะได้ซึมซับบรรยากาศทางด้านสถานที่และสภาพแวดล้อมในการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ในอดีตนั้นพื้นที่จัดการเรียนการสอนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังสนามจันทร์เป็นพระราชวังของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งศิลปะทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ศิลปะการละคร การเลือกจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นสาขาวิชาทางด้านมนุษยศาสตร์ ในช่วงแรกนั้น จึงมีความเหมาะสมกับการเลือกพื้นที่การศึกษาแห่งนี้ เมื่อนักศึกษาได้มีโอกาสเข้ามาศึกษายังมหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ สถานที่สำคัญที่นักศึกษาควรที่จะรู้จักเป็นลำดับแรก คือพระราชวังสนามจันทร์นั่นเอง พื้นที่ของพระราชวังสนามจันทร์นั้นอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยศิลปากร นักศึกษาสามารถที่จะเดินออกจากรั้วมหาวิทยาลัย และเลี้ยวเข้าสู่พระราชวังสนามจันทร์ เพื่อไปศึกษาประวัติความเป็นมา ศึกษาสภาพสถาปัตยกรรมต่างๆ ของพระราชวังสนามจันทร์ รวมถึงเข้าไปออกกำลังกายในช่วงเวลาเช้าและช่วงเวลาเย็น สถานที่สำคัญต่อมาคือสะพานสระแก้ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของมหาวิทยาลัยศิลปากร นอกจากนี้ เมื่อทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่ ควรที่จะได้มีโอกาสเข้ามาสักการะอนุสาวรีย์พระท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี รวมถึงอนุสาวรีย์ของพระท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล